อืม
ปรากฏว่า peak มากเลยค่ะ ได้ยอดมาประมาณ แปดเก้า แสนเลยอะจน peak สุดวันเดียวแล้วได้ยอดล้านห้าค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ล้านห้าในหนึ่งวันส้มก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่ไงส้มต้องโฟกัสละคือตอนนี้ส้มเห็นทางทั้งสองทางอะค่ะมันไปได้ดีทั้งคู่เลยอยากให้มันโตไปพร้อมๆกันเลยอะค่ะ
อืม
คือส้มทำอสังหาริมทรัพย์มาประมาณแปดปีละแล้วมันก็เติบโตขึ้นทุกปีเลยค่ะแต่ว่าส้มทำแบบออฟไลน์จ๋าเลยนะคะทำปล่อยเช่าซื้อขายอะไรเงี้ยแต่ว่าลูกค้าของส้มเนี่ยจะเป็นลูกค้าที่เป็นออฟไลน์แบบบอกต่ออะค่ะส้มเริ่มมาคิดถึงการเป็นติวเตอร์อะค่ะซึ่งตอนแรกที่สอนส้มก็สอนเป็นออฟไลน์คือจัดเป็นสัมมนาแบบเจอตัวค่ะคลาสแรกที่เปิด
อืม ทำไมทำไม
ห้าพัน บาทค่ะทุกคนแบบเจอตัวแล้วได้สัมมนาสดแล้วตอนนั้นยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะแพงไปไหมสำหรับแบบการมาเรียนอะไรอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะข้างแบบเปิด
เออ อ่า
Facebook อยู่แล้วก็เจอพี่เอส้มก็ มันตรงกับที่ส้มแบบกำลังอยากจะทำพอดีเลยคืออยากจะสอนแต่ว่าพี่เอพูดถึงออนไลน์เพราะฉะนั้นส้มบอกเฮ้ยถ้างั้นลองไปออนไลน์ดีกว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
พอเริ่มเรียน Big Leap เสร็จปุ๊บส้มมาดู The Math ละว่าถ้าออฟไลน์อย่างเดียวเนี่ยมันพาส้มไปไม่ถึงส้มก็เลยเริ่มดู
อืมอืม
The Math กับออนไลน์มาผนวกกับออฟไลน์ค่ะแล้วส้มก็รู้สึกว่าเนี่ยถ้าส้มแบบเน้นตรงออนไลน์เนี่ยส้มจะได้เป้าที่พันล้านที่ส้มตั้งไว้พอเราเริ่มรู้แล้วว่าออนไลน์เนี่ยมันเป็นทางที่มันจะให้เป้าหมายที่พันล้านเราได้อะค่ะ
อ่า เออ อืม
ส้มก็เริ่มโฟกัสเพจมากขึ้นทีเนี้ยรู้สึกเหมือนว่าเรียนอะไรนะคะที่เขาบอกว่าต้อง siege launch นะคะส้มก็เลยอ่ะไหนๆ test เลยละกัน
วันเดียววันเดียว เออเปิดเลย
seed ก็ seed ว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะส้มก็ seed launch ไปเลยค่ะโดยที่ยังไม่มีเนื้อหาเลยนะคะคนก็สนใจสมัครสิคะพี่เอทีนี้คนสนใจสมัครเสร็จปุ๊บคนโอนเงินชิปเป้งแล้วทำยังไงต่อวะเนี่ย
เออเออเออ
เขาบอกว่าก็ต้องมาทำเนื้อหาค่ะก็ต้องแบบมาฝึกทำเพจมาฝึกทำสไลด์ปรากฏว่า
อืม
peak มากเลยค่ะคือแบบได้ยอดมาประมาณ แปดเก้า แสนเลยอะจน peak สุดวันเดียวแล้วได้ยอดล้านห้าค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ล้านห้าในหนึ่งวันส้มก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่ไงคือแบบว่าส้มต้องโฟกัสละอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เลยเบนมาโฟกัสออนไลน์ ออฟไลน์ก็เลยรู้สึกแบบว่าเฮ้ยจริงๆออฟไลน์ถ้าส้มไปรีดอีกอะค่ะมันต้องได้มากกว่านี้อีกตอนนี้ก็เลย
เออ
เอส โอ เอส กับพี่อ่านว่าส้มจะทำยังไงดีคือตอนนี้ส้มเห็นทางทั้งสองทางอะค่ะมันไปได้ดีทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็นซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็น
อืม
expert business เพราะฉะนั้นตอนนี้ส้มกำลังเซตทีมงานค่ะเดี๋ยวกำลังจะสร้างระบบนะคะแล้วก็อยากให้มันโตไปพร้อมๆกันเลยอะค่ะส้มไม่อยากจะแบบเดี๋ยวมาโฟกัสออนไลน์แล้วออฟไลน์
อืมอืม
drop มาโฟกัสออฟไลน์ออนไลน์ drop อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือ phase ของส้มจะเป็น phase ที่สองก็คือต้องหา
สร้างทางด่วน
คนมาช่วยใช่ค่ะต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าของส้มเนี่ย ถ้าเป็น expert business เติบโตแบบก้าวกระโดดมากเพราะว่าคลาสแรกที่ส้มเปิดราคา
แล้วปัจจุบัน
ห้าพัน นะคะแต่ตอนนี้ค่ะคลาสเดียวกันเลยแต่เนื้อหาไม่เหมือนกันแล้วนะคะตอนนี้จาก ห้าพัน มูลค่าคลาสตอนนี้กลายเป็น หกหมื่นสี่พัน ค่ะ
เท่าสิบกว่าเท่า
ภายใน ประมาณเกือบเกือบปีครึ่ง
ปีนึง
ครึ่งปีที่แล้วเนี่ยได้อยู่ประมาณ สิบเอ็ด ล้านค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ครึ่งปีเนี้ย
ปีที่แล้ว
สิบสอง ล้าน
ก็ยี่สิบกว่าล้านจาก Expert Business นี่คือนี่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้แล้วแล้วธุรกิจไอ้ซื้อขายหรือเช่าตอนนี้โตไหมเพราะว่าช่วงวิกฤตที่ผ่านมาเอาเนี้ยถ้าก่อนวิกฤตโอเคของส้มก็ถือว่าดีอยู่ละใช่ไหมแต่คราวนี้มันมีวิกฤตมาทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยโหมันจะซื้อขายอะไรยังไงกันตอนนี้แบบงงไปหมดเลยไงล่ะส้มโตขึ้นไหมในช่วงวิกฤต
ยี่สิบกว่าล้านละค่ะ โอ้โต โตสวนกระแสมากค่ะปีที่แล้วทั้งปี
โอ้ยยังไง
ทั้งทั้งที่มันมีโควิดเหมือนกันนะคะ ส้มขายไปทั้งหมดอยู่ ยี่สิบสี่ ทรัพย์ค่ะ มูลค่าที่ขายไปประมาณ ห้าสิบห้า ล้าน กำไรอยู่ประมาณ สิบสี่ ล้าน แล้วปีนี้ค่ะ ครึ่งปีส้มขายไปแล้ว สิบสี่ ทรัพย์ค่ะ ยอดขายตอนนี้คือขายไปแล้วประมาณ สามสิบ ล้าน กำไรก็อยู่ประมาณสักเกือบเกือบแปดล้านละค่ะ
อ่ะมีอะไรอยากทิ้งท้ายกับพี่ๆน้องๆไหมในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่นะครับเรื่องของทำจะออนไลน์ก็ได้หรือจะอะไรก็ได้เงี้ยที่เราโตมา
อยากจะทิ้งท้ายด้วยด้วยประโยคนี้ค่ะว่า คือเวลาที่เราทำอะค่ะ คือเราต้องทำให้มันจบอะค่ะ คือเราอย่าเป็นคนที่ทำแล้วทำไปสักพักหนึ่งแล้วเออไม่ทำละไปทำอย่างอื่น คือเวลาส้มจะทำอะไรอะค่ะ
อืม
ส้มจะลุยต่อจนมันจบและให้มันสำเร็จค่ะ เพราะฉะนั้นโอกาสล้มเหลวของส้มเลยน้อยมากๆเลย มีแต่คนถามว่า เฮ้ยทำอสังหาริมทรัพย์ไม่เคยล้มเหลวบ้างเลยเหรอ คืออย่างที่บอกอะค่ะว่าถ้าการไปต่อเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันยังทำให้เรามีโอกาสชนะ ส้มก็จะเลือกลุยต่อค่ะ แล้วสุดท้าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของส้มมันก็จะทำให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการที่สำเร็จเองค่ะ